Man City เปิดตัวดอนนารุมม่าผู้รักษาประตูคนใหม่ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ในโลกฟุตบอลยุโรปที่แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตา นั่นคือการที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้แชมป์ Premier League อังกฤษ ประกาศเปิดตัว Gianluigi Donnarumma ผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลี เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ดอนนารุมม่าย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาด้วยค่าตัวประมาณ 26-30 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,300 ล้านบาท เซ็นสัญญายาว 5 ปี จนถึงปี 2030 พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม เขาจะเข้ามาแข่งขันตำแหน่งตัวจริง กับเจมส์ ทรัฟฟอร์ด นายทวารดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษ ที่เพิ่งย้ายกลับมาจากเบอร์ลี่ หลายคนอาจสงสัยว่า ดอนนารุมาคือผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอิตาลี และมีดีกรีคว้าแชมป์ยูโร 2020 แถมยังได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แล้ว ทำไมถึงต้องย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมง สาเหตุหลักคือ ความไม่มั่นคงภายในทีม ตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสื่อฝรั่งเศส และการถูกวิจารณ์หนักหลังทีม PSG ตกรอบฟุตบอลยุโรปหลายครั้ง มีรายงานว่า บอร์ดบริหาร PSG ไม่พอใจกับสไตล์การเล่นของเขา ที่เน้นการเซฟมากกว่าการใช้เท้าเล่น บอลแบบผู้รักษาประตูสมัยใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรอยากได้ นอกจากนี้ การที่ PSG ต้องการปรับทีมใหม่ ภายใต้ผู้จัดการทีมและผู้อำนวยการกีฬาชุดใหม่ทำให้เขาไม่ใช่ตัวเลือกหลักอีกต่อไป พูดง่ายๆ คือ ไม่ใช่เรื่องฝีมือ แต่เป็นเรื่องสไตล์กับทิศทางของทีม แม้จะถูกวิจารณ์บ่อย แต่ต้องยอมรับว่าดอนนารุม่าคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีสถิติยอดเยี่ยมที่สุดในยุโรปช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลงเล่นให้ PSG มากกว่า 140 นัด เก็บคลีนชีตได้กว่า 60 เกม เซฟจุดโทษสำคัญในเกมลีกเอิงและแชมเปี้ยนส์ลีกหลายครั้ง ค่าตัวปัจจุบันของเขายังติดท็อป 5 ผู้รักษาประตูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และอย่าลืมว่าเขาคือแชมป์ยูโร 2020 กับทีมชาติอิตาลี พร้อมคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์ ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ย้ายทีมเพราะฝีมือไม่ถึง แต่เพราะ PSG เลือกทางใหม่ คำตอบสั้นๆ คือ ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์สำหรับแมนเชสเตอร์ ซิตี้หลังจากเอเดอร์ซอนย้ายออก Pep Guardiola ต้องการคนที่เซฟชัวร์โดยเฉพาะในเกมใหญ่ระดับยุโรป ซึ่งดอนนารุมม่ามีประสบการณ์ตรงจากทั้งเซเรียอา ลีกเอิงและแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับดอนนารุมม่านี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขาได้ร่วมงานกับ Pep Guardiola กุนซือที่การันตีความสำเร็จ และมีแนวทางฟุตบอลที่พร้อมพาทีมไปถึงระดับสูงสุด และที่สำคัญเขาอยากลบคำวิจารณ์ที่ว่าไม่เหมาะกับบอลสมัยใหม่ ด้วยการเล่นให้ทีมที่เน้นเกมบุกและครองบอลตลอดเวลา การแข่งขันตำแหน่งระหว่างดอนนารุม่ากับเจมส์ทราฟฟอร์ดจะเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของ Premier League ฤดูกาลนี้ Pep Guardiola จะปรับระบบอย่างไร จะให้ดอนนารุม่าพัฒนาทักษะการใช้เท้ามากขึ้น หรือจะสร้างระบบที่ปกป้องเขาให้ได้โชว์จุดเด่นการเซฟ ถ้าเขาปรับตัวได้เร็ว ซิตี้อาจได้กำแพงเหล็กที่ช่วยทีมล่าแชมป์ UEFA Champions League เพิ่มอีกสมัย การมาของจานลุยจิ ดอนนารุม่าไม่ใช่การย้ายทีมธรรมดา แต่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ในอีกหลายปีข้างหน้า แฟนๆ คิดยังไงเขาจะกลายเป็นตำนานมือกาวของซิตี้หรือจะเป็นเพียงการทดลองใหม่ของเป๊ป ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ และนี่คือ Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหญ่ในวงการกีฬา